Snake Eye G.I. Joe Origin นะครับ หนัง spin-off ที่เป็นเหมือนกับการ reboot ของหนังชุด G.I. Joe ครับ G.I. Joe Retaliation 7-8 ปีอะไรอย่างนั้นนะครับ คือ G.I. Joe เนี่ย เริ่มต้นด้วยการเป็นของเล่น Hasbro นะครับ แล้วก็ไปให้ Marvel ทำการ์ตูน เพื่อที่จะขายของเล่น กว่าจะมาทำเป็นหนังก็ G.I. Joe Rise of the Cobra ปี 10 กว่าปีที่แล้ว Rise of the Cobra ก็สนุกแต่ว่าประมาณหนึ่งครับ ทางสตูดิโอก็เลยตัดสินใจไม่ไปต่อแบบตรงๆ เปลี่ยนทางเอา The Rock มาเล่นใน G.I. Joe Retaliation แล้วก็อยู่ๆก็ให้ตัวละครหลักที่ชื่อไอ้ดูกอะตายไปตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับ ด้วยความคิดที่ว่ามันน่าจะถ้าเปลี่ยนตัวละครที่เป็น cast หลักไปเลยเนี่ย น่าจะออกมาแล้วปรับทิศทางทำให้ G.I. Joe ตั้งไข่ได้มั่นคงกว่าเดิม แต่ที่ไหนได้ G.I. Joe Retaliation โอ้โหเหลวซะยิ่งกว่า G.I. Joe Rise of the Cobra ครับ ดังนั้นแล้ว Hasbro เองก็เลยไม่มั่นใจฮะไปต่อลำบากครับ มันก็เลยหยุดไปครับ G.I. Joe ก็เลยไม่ได้ทำต่อนานมาก ๆ เลยครับ แต่ว่าเราต้องยอมรับครับว่าถึงแม้ว่าหนัง G.I. Joe ทั้งสองภาคมันจะเป็นหนังที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนักเนี่ย แต่ตัวละคร 2 ตัวที่ทุกคนจดจำได้รู้สึกว่า โอ้มันออกแบบเท่มากเลยอ่ะก็คือ Snake Eye กับ Storm Shadow ฮะ Ray Park ใช่ไหมอ๋อ Ray Park คือคนที่เป็น Darth Maul ใน Star Wars Phantom Menace เป็นดาราแอคชั่น ตัวเล็กๆหน่อยผมจำได้ ก็เล่นแอคชั่นไว้ได้ดีมากฮะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่มีบทพูดเลย แต่ทุกคนจำเพราะมันเจ๋งมากเลย ส่วนไอ้ Storm Shadow เนี่ยเป็นดาราเกาหลี ลีเบียงฮุน ทุกคนจำได้ว่ามันไม่ได้หล่อมาก แต่โอ้โหกล้ามมันแบบโอ้โหกล้ามมากเลยลีเบียงแล้วก็ขยันถอดเสื้อมากเลยฮะ สู้นิดๆหน่อยๆก็เสื้อขาดละไอ้ลีเบียงฮุนเนี่ยผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนักหนานะตอนนั้นอะแต่ว่าโอ้ยเป็นตัวละครที่ประสบความสำเร็จครับสตูดิโอตัดสินตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละครับว่ายังไงก็ต้องเอา Snake Eye มาทำเป็นหนังภาคแยก พอหนัง Snake Eye มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาประมาณปี 2015 ครับ คนทำ G.I. Joe ก็ตัดสินใจจะทำ Snake Eye แล้ว เขาเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนั้นเนี่ย Cinematic Universe เนี่ยมันเป็นเรื่องที่กำลังพูดถึงกันมาก ๆ ครับ มันคือช่วงที่ Marvel Cinematic Universe กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น มันคือช่วงเวลาที่ DC Extended Universe ตอนนั้นกำลังเริ่มเริ่มตั้งไข่ มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่กับที่ Dark Universe เริ่มมากำลังแบบ Universal Picture บอกว่าจะทำ Dark Universe ดังนั้นแล้วทาง Hasbro เองก็เลยรู้สึกว่าอยากทำมั่งจังเลยอะอยากทำ Universe ของตัวเองบ้างจัง นอกจาก G.I. Joe ทำยังไงของเล่นของ Hasbro จะถึงจะออกมาเป็นจักรวาลรวมกันได้ เป็นไปได้ครับ เพราะว่าของเล่น Hasbro เนี่ยมันหลากหลายมาก มันก็เลยมีข่าวครับว่า Hasbro เนี่ยวางแผนจะทำจักรวาล Hasbro คือไม่ได้รวมเละเทะเหมือนเอาโพนี่มารวมด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่ารวมของเล่นที่มันพอจะรวมกันได้ ให้กลายเป็นหนังเรื่องเดียวกัน ก็มีทั้ง G.I. Joe นะครับ Transformer มี Power Ranger อยู่ในนั้นด้วยครับ แล้วก็มี Battleship ด้วยครับ ที่ดูมีความเป็นไปได้ว่ามันเคยเป็นหนังมาแล้ว แล้วก็บางเรื่องก็ประสบความสำเร็จในแบบของที่ตัวเองเป็น บางเรื่องทางสตูดิโอก็รู้สึกว่าคือมันเริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ว่าถ้ามันจักรวาลมัน work เนี่ย Power Ranger ก็อาจจะกลับมาตั้งไข่ได้เหมือนเดิม ในขณะเดียวกันตอนนั้นเนี่ย G.I. Joe ก็ พูดตรงๆว่าแป๊กไปแล้วฮะสองภาคก็แป๊กไปแล้ว Transformer ก็เหมือนกำลังจะหมดนะ Transformer ก็ ใช้ของไปเยอะมากแล้ว คือไอ้ Optimus Prime มายืนที่ขอบฟ้าไม่รู้กี่รอบแล้ว ก็ทำไม่ถูกแล้วไม่รู้จะทำยังไง ดังนั้น Hasbro คิดว่านี่เป็นทางออกที่น่าสนใจครับ ที่จะทำให้หนังที่มันมาจากของเล่น Hasbro เนี่ยมันฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตัว Hasbro เองเนี่ยกับการทำหนังเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันมากนะฮะ เพราะพูดตรงๆเลยครับ หนังออกมาของเล่นขายดีขึ้นมหาศาลครับ อย่าง Power Ranger เนี่ย ถึงแม้ว่าหนังมันทุกคนจะสบประมาทนะครับ ว่ามันไม่สนุกอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แต่ตอน Power Ranger เข้าฉายเนี่ย ของเล่นมันขายดีมากนะครับไอ้ Hasbro ก็ไม่ลืมฮะพยายามยังไงก็ได้จะพลิกฟื้น ไอ้หนัง Power Ranger กลับมาให้เป็นรูปเป็นร่างให้จงได้นะครับ ณ เวลานี้หลายเรื่องไปต่อนะครับ Transformer ก็ไปต่อด้วยรูปแบบของหนังที่ prequel มีการ spin-off ออกไปจากหนังชุดหลักที่มันไปไกลแล้วมันไปไกลเกินไปแล้วนะวันนี้ก็ทำ Bumblebee ออกมาภาคหนึ่งซึ่ง work ไหม work แต่เราเห็นเลยครับว่า Bumblebee work แล้วยังไงอ่ะเขาก็ไปต่อไม่ถูกอยู่ดีครับเขาก็ยังดีไซน์ออกแบบความ work ของ Bumblebee เราจะพาให้จักรวาล Transformer ทั้งหมดไปต่อยังไงดีเขาก็ยังไปต่อไม่เป็นครับ ปัจจุบันโปรเจกต์ Transformer เนี่ย เท่าที่ประกาศออกมาได้ยินว่าหนังเรื่องหน้าจะเป็นหนังที่ไม่มีมนุษย์ครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ไซเบอร์ตรอน เป็นพวกหุ่นยนต์อย่างเดียว แต่จะออกมาแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย ต้องรอดูในอนาคตครับ ขณะที่ G.I. Joe เนี่ย ก็แยกไปทำ Snake Eye ครับ ดูแล้วไม่มีวี่แววครับ ไอจักรวาล Hasbro มันลืมไปแล้วเหรอ ไม่ทำแล้วเหรอ หยุดไปแล้วเหรอ ล่าสุดหลังจากตัวอย่าง G.I. Joe Origin เรื่องนี้เนี่ย เรื่อง Snake Eye เนี่ยถูกปล่อยออกมา ตัวโปรดิวเซอร์ครับ ตัวเป็นโปรดิวเซอร์ของ Snake Eye นะครับ ชื่อว่าโลเรนโซ โบนาเวนทูราครับ คุณโลเรนโซเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ script room ของจักรวาล Hasbro ว่าตัวแกเองเนี่ยมีโอกาสได้อยู่ใน script room ที่มีการทำงานเรื่อง G.I. Joe มีการทำงานเกี่ยวกับหนัง Transformer แกบอกว่าคือนักข่าวถามประเด็นนี้ขึ้นมาก่อนครับว่า คุณโรเลนโซจักรวาล Hasbro เนี่ยทำอยู่ไหมหรือว่าเลิกไปแล้ว แยกไปทำของใครของมันโรเลนโซตอบแบบนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วการทำงานใน script room ของพวกเราเนี่ย ถ้าจะพูดถึงจักรวาล Hasbro เนี่ยมันไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยนะ ในความเห็นของผมเนี่ย เกี่ยวกับการประชุมบทที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องจักรวาลเนี่ยต้องยอมรับว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าครับ แต่อย่างไรก็ตามทุกคนก็ยังเห็นว่าการทำจักรวาล Hasbro เป็นไอเดียที่ดีอยู่นะ แผนของ Paramount Picture และก็ Hasbro ตอนนี้นะครับ น่าจะกลับมาทำหนังเดี่ยวให้แข็งแรงก่อนครับ ดังนั้นใครหวังอยากจะเห็นจักรวาล Hasbro เนี่ย อาจจะต้อง รอนานๆหน่อยครับ Hasbro ถ้าเป็นแฟนของเล่น เป็นเด็กจากยุคประมาณ 70 ปลายปลาย 80 90 ผมว่าอาจจะไม่ค่อยแล้วครับ จะตื่นเต้นกันเป็นพิเศษครับ กับของเล่น Hasbro แล้วก็อยากจะเห็นหนังของมัน เพราะว่าหลายคนไม่ได้มองแค่ Transformer G.I. Joe Battleship ครับ Hasbro เองมีสินทรัพย์ที่อยู่ในมือของตัวเองที่มีค่ากับเด็กที่มีอายุประมาณ 40 ปีนะวันนี้เนี่ยมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักสู้ในการ์ตูนเรื่อง Mask ของเล่น Mask เนี่ยเด็กยุคนั้นใครไม่อยากได้มาหุ่นตัวเล็กๆ แล้วใส่หมวกได้ฮะเหมือนหุ่น G.I. Joe แต่ใส่หน้ากากได้อะไมโครแมนก็อยู่กับ Hasbro นะฮะไมโครแมนหรือญี่ปุ่นเรียกว่ามิโครแมนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของ Transformer นะฮะดูเป็นของเล่นมันอาจจะดูงีงงอๆนะฮะแต่ว่า มันดังมากนะฮะ เรียกว่าไม่มีไมโครแมนไม่มี Transformer นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือไอ้รอมฮะรอมก็เป็นของเล่นที่ฮิตมากๆในยุคนั้น แล้วก็ตัวการ์ตูนก็ทำออกมาดีฮะ หรืออีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมใส่มาอย่างนั้นแหละครับผมคิดว่าไม่น่ามีใครรู้จักมากนัก แต่ว่าผมอยากพูดฮะ Visionary ฮะ Visionary ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบไอเดียมันดีครับ มันเป็นการปนระหว่างต่อสู้แบบ G.I. Joe เป็นทันสมัยชุดเกราะ ผสมเข้ากับความเป็นแฟนตาซีฮะ คือมันทำมาขายของเล่นนะ <laughs> พูดง่ายๆแล้วมันก็มีตัวเรืองแสงแล้วเป็นสัญลักษณ์เป็นสัตว์ป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ แล้วก็มีเรื่องเวทมนต์อะไรเกี่ยวข้องอยู่ในนั้นด้วย ทั้งหมดนี้จะถูกทำออกมาแล้วรวมเป็นจักรวาล Hasbro ได้หรือไม่ พูดตามตรงว่าสินทรัพย์มันมีมูลค่าจริงฮะ มันมีตำนานมันมีคนจำได้จริง แต่ทั้งหมดนี้จับมารวมกัน ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ แต่อีคนทำจักรวาลนี้เนี่ย ต้องบอกว่า architect ของจักรวาลเนี่ยที่ไม่ต้องเก่งมากๆนะ <laughs> มันต้องผสมเป็นมากๆนะครับ จริงๆแล้ว Hasbro เพิ่งซื้อลิขสิทธิ์ของเล่น Power Ranger มาจากญี่ปุ่นนะครับ ประมาณ 500 ล้านเหรียญนะครับ ฉะนั้นยังไงเขาก็น่าจะอยากทำต่อนะครับ เพื่อที่จะทำให้หนังชุดนี้มันได้กำไร แล้วก็กลายเป็นประสบความสำเร็จได้นะครับ เอารอดูก็แล้วกันนะครับว่าจักรวาล Hasbro จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ